ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา ตอนที่ สิบสี่ คำกล่าวของหลู่ทิง สายลมเย็นพัดโชยเข้ามาปะทะผิวหนังขณะที่หวังหยานก้าวออกมาจากตำหนักอ๋องซ่งด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ทุกคำกล่าวของหวังชงดังสะท้อนขึ้นภายในใจของเขาหวังหยานตระหนักได้อย่างชัดเจนว่าเขาได้ทำผิดต่อบุตรชายคนที่สามหวังชง แม่น้ำและขุนเขาอาจมีการเปลี่ยนแปลงแต่นิสัยของมนุษย์นั้นยากจะเปลี่ยนแปลงเขามักจะมองว่าบุตรชายคนที่สามเป็นคนไร้ความสามารถและมักจะก่อปัญหาให้กับคนรอบข้างเสมอ แต่หากว่าไม่ใช่คำเตือนของหวังชงในก่อนหน้านี้หวังหยานจะไม่มีทางรู้เลยว่าอ๋องซ่งไม่พอใจในการพบกันระหว่างเขากับเหยากวงยี่ แม้ว่าหวังหยานจะเป็นเพียงแค่ทหารที่ไม่ได้มีความรอบรู้มากนักก็ตามแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่รู้อะไรเลย ในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วนั้นเขาตระหนักดีว่าไม่ควรสร้างความผิดพลาดต่อนายเหนือหัว หากสัมพันธ์อันดีระหว่างราชวงศ์ซ่งและตระกูลหวังต้องจบลงเพียงเพราะคำกล่าวไม่กี่คำ มันอาจเป็นความผิดครั้งใหญ่ที่เขาได้ก่อขึ้น ถึงกระนั้นหวังหยานก็ยังพบว่ามันยากที่จะเชื่อในคำกล่าวของหวังชง เป็นไปได้ยังไง เหยากวงยี่วางแผนที่จะจัดการข้าอยู่งั้นหรือ หวังหยานครุ่นคิดพลางมองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยหัวใจสั่นสะท้านหวังชงกล่าวว่าเหยากวงยี่มีแผนที่จะลอบปองร้ายเขาแต่เขากลับไม่เชื่อคำกล่าวนั้นทั้งเขาและเหยากวงยี่พบกันเพียงเพื่อร่าสุราโดยไม่ได้กล่าวเรื่องสำคัญใดๆออกมาแล้วเช่นนั้นเหยากวงยี่จะวางแผนลอบทำร้ายเขาได้เช่นไร การพบกันเพียงเพื่อร่ำสุราเช่นนั้นเป็นการลอบทำร้ายงั้นหรือ หากเป็นเช่นนั้นมันจะไม่เป็นเพียงแค่เรื่องไร้สาระหรอกหรือ หวังหยานส่ายศีรษะไปมาด้วยความสับสนจากสิ่งที่เกิดขึ้นฉับพลันนั้นเสียงกุบกับจากฝีเท้าของม้าก็ดังขึ้นมาจากถนนอันห่างออกไปหวังหยานเงยหน้าขึ้นก็พบกับม้าศึกสีดำกำลังวิ่งตรงมาที่เขา นั่นแม่ทัพหวังใช่หรือไม่ บนหลังม้าแม่ทัพที่มีธงประดับอยู่ด้านหลังตะโกนขึ้นมาด้วยเสียงดังขณะที่ยังอยู่ห่างออกไป ถูกต้องมีสิ่งใดหรือ หวังหยานกล่าวพลางรีตาลงใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเคร่งขรึม เสนาบดีกรมกลาโหมมีคำสั่งให้ท่านกลับไปประจำที่ค่ายชายแดนโดยด่วน แม่ทัพที่ควบม้าศึกสีดำโยนตราสีแดงให้กับหวังหยานก่อนจะหันหลังกลับออกไปโดยไม่ได้กล่าวอะไรออกมาอีก หวังหยานพลิกตราสีแดงบนฝ่ามือขึ้นมาดูเมื่อมองเห็นคำว่าเพลิงสลักอยู่บนตราใบหน้าของเขาก็มืดมนลงทันที นี่คือป้ายคำสั่งจากเสนาบดีกรมกลาโหมและตัวอักษรเพลิงบนป้ายคำสั่งหมายความเป็นเรื่องเร่งด่วนให้ดำเนินการตามคำสั่งทันทีโดยไม่มีข้อโต้แย้ง เรื่องที่สาม หวังหยานกำป้ายคำสั่งในมือเอาไว้แน่น หัวใจของเขาจมดิ่งไปด้วยแรงกดดันที่ไม่อาจอธิบายออกมาได้เขาเพิ่งได้พบกับอ๋องซ่ง และเมื่อก้าวออกมาจากตำหนักก็มีคำสั่งเร่งด่วนจากเสนาบดีฝ่ายกลาโหมส่งมาถึงเขานี่เป็นไปตามที่หวังชงได้กล่าวเอาไว้ทั้งหมดนี่เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง หวังหยานไม่รู้ว่าหวังชงรู้เรื่องนี้ได้เช่นไรความสงสัยภายในใจของหวังหยานทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เหยากวงยี่หวังชงมีเรื่องแปลกประหลาดมากเกินไประหว่างทั้งสอง ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่เรื่องเดียวเท่านั้น หวังหยานครุ่นคิดถึงคำกล่าวสุดท้ายของหวังชง ถอนกำลังกลับมาห้าสิบลี้ ตั้งแต่ที่เขาไปประจำอยู่ที่ชายแดนก็เป็นเวลากว่าหลายสิบปีมาแล้ว ชนเผ่าหูไม่เคยรุกล้ำเข้ามาก่อน หวังหยานไม่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมบุตรชายคนที่สามหวังชงจึงยืนกรานให้เขาถอนกำลังกลับมาห้าสิบลี้เมื่อพบเห็นการรุกล้ำของชนเผ่าหูไม่ว่ามันจะมีความไม่น่าเชื่อถือมากเพียงใดหากเป็นในอดีตหวังหยานย่อมไม่เก็บเรื่องนี้มาคิดแม้แต่นิดเดียวแต่ทว่าในเวลานี้หวังหยานก็อดไม่ได้ที่จะพิจารณาถึงคำเตือนนี้ ไม่ว่ามันจะเป็นเช่นไร ทุกอย่างจะประจักษ์ชัดเมื่อข้ากลับไปถึงชายแดน หวังหยานเก็บป้ายคำสั่งไว้ใต้เสื้อคลุมตรงหน้าอกพร้อมกับก้าวลงมาจากบันไดตำหนักอ๋องซ่งเขาไม่ได้กลับไปยังตำหนักตระกูลหวังแต่กลับมุ่งหน้าไปยังค่ายที่ชายแดนอย่างรีบเร่ง เจิ้งหยวนคิดทรยศงั้นหรือ ในเวลาเดียวกันนั้นหลังจากที่หวังหยานก้าวออกมาจากตำหนักอ๋องซ่งใบหน้าของอ๋องซ่งก็มืดมนลงด้วยความโกรธ แต่เดิมแล้วอ๋องซ่งไม่ได้กล่าวความจริงต่อหวังหยานว่าตำหนักอ๋องซ่งไม่ได้รับจดหมายที่ถูกเขียนขึ้นมาโดยหวังหยานอย่างไรก็ตามจดหมายฉบับนั้นถูกส่งมายังตำหนักอ๋องซ่งจริงๆยังมีใครอีกที่คิดจะไปเข้ากับอ๋องฉี ใบหน้าของผู้ตรวจการอาวุโสไม่ค่อยดีนักในเวลานี้หลังจากที่จดหมายของหวังหยานมาถึงตำหนักอ๋องซ่งนั้นหนึ่งในที่ปรึกษาอ๋องซ่งนามว่าเจิ้งหยวนได้เก็บซ่อนมันเอาไว้ มีคนจำนวนมากภายใต้การปกครองของอ๋องซ่งที่ทรยศต่อเขาและไปเข้าพวกกับอ๋องฉีเจิ้งหยวนก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นกัน บัดซบข้าดูแลพวกมันอย่างดี แต่สิ่งที่พวกเขาตอบแทนข้ากลับมาคือการเนรคุณงั้นหรือ อ๋องซ่งกำหมัดแน่นใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกราดเกรี้ยวเกินกว่าจะพรรณนา แต่เดิมแล้วเขาไม่ได้เป็นคนที่หวาดระแวงเช่นนี้แต่ทว่าในปัจจุบันอ๋องฉีได้ชักจูงคนของเขาไปจำนวนมากหลังจากที่พบว่าคนของเขาจำนวนมากแปรพักไปเช่นนี้อ๋องซ่งก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหวาดระแวงความภักดีของผู้ใต้บังคับบัญชาและเหล่าผู้ช่วยของเขา น่าเสียดายทั้งหวังหยานและตระกูลหวังต่างก็จงรักภักดีต่อข้าแต่ข้ากลับสงสัยในตัวของพวกเขา อ๋องซ่งกล่าวออกมาด้วยความละอาย ฝ่าบาทอย่าได้ตำหนิตนเองเช่นนั้นเหยากวงยี่เป็นคนที่อ๋องฉีไว้วางใจการนัดพบของหวังหยานและเหยากวงยี่ภายในโรงเตี๊ยมย่อมเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดข้อสงสัยยังไงก็ตามมันยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าตระกูลหวังบริสุทธิ์ ลูกหลานของตระกูลหวังและตระกูลเหยาเกิดความขัดแย้งขึ้นภายในโรงเตี๊ยมแต่ก็ยังไม่อาจบอกได้ว่าพวกเขาทำเช่นนั้นเพื่อปกปิดความเป็นมิตรต่อกันเอาไว้หรือไม่ฝ่าบาททรงลืมเรื่องวงวานในอดีตไปแล้วหรือ ผู้ตรวจการอาวุโสกล่าวทูลอย่างตรงไปตรงมาครืนเมื่อได้ยินเช่นนั้นใบหน้าของอ๋องซ่งก็มืดมนลงอีกครั้งเรื่องวงวานนี้เกิดขึ้นในรัชสมัยของจักรพรรดิองค์ก่อน ผลจากเรื่องนี้ทำให้ผู้อาวุโสหลายคนในราชสำนักถูกลดระดับชั้นยศลงแม้แต่บิดาของอ๋องซ่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ถูกคุมขังจนเกือบต้องจบชีวิตของตนภายในคุกด้วยซ้ำมรดกเกือบทั้งหมดของอ๋องซ่งถูกริบรอนไปเนื่องจากเหตุการณ์ครั้งนั้นดังนั้นอ๋องซ่งจึงมีความหลังต่อเรื่องวงวานอย่างมาก เจ้ากำลังจะบอกว่า อ๋องซ่งกล่าวพลางขมวดคิ้วแน่นพร้อมก้มหน้าลงด้วยความครุ่นคิด ข้าน้อยคงไม่จำเป็นต้องกล่าวสิ่งใดในเรื่องนี้ฝ่าบาททรงรับรู้อยู่ในของพระองค์ดีแล้ว แต่ว่าหากว่าตระกูลหวังยังคงภักดีมันย่อมเป็นสิ่งที่ดียังไงก็ตามฝ่าบาทไม่มีทางเลือกมากนักนอกจากป้องกันเอาไว้ก่อนหากว่าได้รับการพิสูจน์แล้วตระกูลหวังย่อมได้รับการชดเชยที่เหมาะสมแต่ว่าในตอนนี้มันยังไม่อาจจะหาข้อสรุปเช่นนั้นได้ ผู้ตรวจการอาวุโสยังคงกล่าวออกมาอีกครั้งอ๋องซ่งตระหนักเรื่องต่างๆภายในหัวใจของเขาได้อย่างดีอย่างไรก็ตามผู้ตรวจการอาวุโสนั้นมีประสบการณ์มากกว่าเขาหลายเท่าตัว เขาได้เห็นแผนการมากมายที่เกิดขึ้นภายในราชสำนักมาตลอดชั่วอายุของเขาในฐานะข้ารับใช้เก่าของราชวงศ์ซ่งนั้นผู้ตรวจการอาวุโสย่อมทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ต่ออ๋องซ่งอย่างแน่นอน ฮึฮึ มันเป็นเรื่องยากที่จะพิสูจน์จริงหรือ หลังจากนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งในที่สุดอ๋องซ่งก็กล่าวพลางหัวเราะออกมาเบาๆฝ่าบาททรงหมายถึงที่ปรึกษาหลู่หรือ ผู้ตรวจการอาวุโสดูเหมือนจะคาดเดาได้อยู่แล้วว่าอ๋องซ่งหมายถึงสิ่งใด ย่อมเป็นเช่นนั้นที่ปรึกษาหลู่ได้ไปยังโรงเตี๊ยมกระเรียนไพศาลพร้อมกับเป้าส่วน หากเราไต่ถามเรื่องนี้จากเขาย่อมได้ความกระจ่างแน่นอน อ๋องซ่งพยักหน้าเบาๆใบหน้าของเขาแสดงให้เห็นถึงความเชื่อถือออกมาอย่างชัดเจนเมื่อได้รับข่าวว่าหลู่ทิงรออยู่ด้านนอก คาราวะท่านอ๋องซ่ง เพียงไม่นานหลู่ทิงก็ก้าวเข้ามาภายในห้องโถงด้วยชุดคลุมสีขาวเขาโค้งคาราวะไปยังอ๋องซ่งที่นั่งอยู่บนที่นั่งด้านบนด้วยความสุภาพ ที่ปรึกษาหลู่ ข้าได้ยินมาว่าท่านก็ไปยังโรงเตี๊ยมกระเรียนไพศาลมาเช่นกันหรือ อ๋องซ่งกล่าวถามออกมาอย่างตรงไปตรงมามีเพียงคนเดียวที่เขาจะไม่สงสัยนั่นคือหลู่ทิงเพราะยังไงแล้วหลู่ทิงถือเป็นคนซื่อสัตย์มากจนไม่สามารถทรยศต่อเขาได้อีกทั้งยังเป็นหลู่ทิงอีกนั่นเองที่ได้เคยช่วยชีวิตของเขาไว้อีกด้วยเช่นกัน ย้อนกลับไปในอดีตอ๋องซ่งยังไม่ได้อยู่ในสถานะอ๋องและเนื่องจากเรื่องวงวันที่เกิดขึ้นจึงทำให้เขาถูกสงสัยว่าเป็นกบฏเช่นกันในเวลานั้น ท่านจิ้วกงได้รับราชการเร่งด่วนไปยังชายแดนอย่างกระทันหันเนื่องจากสงครามที่รุนแรงทางด้านชายแดนจึงทำให้เขาไม่อาจปลีกตัวกลับมาได้ ขณะเดียวกันนั้นภายในราชสำนักก็ไม่มีใครกล้าพอที่จะกล่าวยืนยันความบริสุทธิ์ให้กับอ๋องซ่งในอดีตเนื่องจากกลัวว่าจะถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏเช่นกัน แต่ทว่าหลู่ทิงที่เพิ่งได้รับตำแหน่งที่ปรึกษามาได้ไม่นานนั้นกลับก้าวออกไปด้านหน้าโดยไม่หวาดกลัวต่อความกราดเกรี้ยวของจักรพรรดิองค์ใหม่ อีกทั้งยังได้แนะนำและชี้ให้เห็นถึงข้อเท็จจริงด้วยเหตุผลอย่างตรงไปตรงมาต่อหน้าจักรพรรดิเขาได้ติดตามจักรพรรดิองค์ใหม่ไปยังวังหลังเพื่อเขกศีรษะสาบานแสดงความจริงใจของตัวเองออกมาจนเกือบต้องทิ้งชีวิตของตนไปด้วยซ้ำด้วยคำแนะนำของหลู่ทิงจนถึงจุดที่เกือบจะต้องสละชีวิตของตนเองไปนั้นมันจึงทำให้จักรพรรดิองค์ใหม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้และเปลี่ยนคำตัดสิน จึงทำให้อ๋องซ่งรอดชีวิตมาได้จากการถูกประหารเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นภายในวังหลังจึงทำให้มีคนรับรู้เรื่องนี้เพียงหยิบมือเดียวเท่านั้นอีกทั้งหลู่ทิงไม่ใช่คนที่ชอบโอ้อวดออกมา แม้แต่ต่อหน้าอ๋องซ่งเขาก็ไม่ได้บอกกล่าวเรื่องนั้นออกมาเช่นกัน แต่ที่อ๋องซ่งรับรู้เรื่องนี้ได้นั้นเป็นเพราะคำกล่าวจากจักรพรรดิองค์ใหม่หลังจากนั้นอ๋องซ่งก็ให้ความเคารพและเชื่อฟังคำแนะนำของหลู่ทิงเสมอมา อืมเป้าส่วนได้เชิญข้าไปที่นั่นแต่ว่าข้าได้เห็นเรื่องที่น่าสนใจที่นั่นมาด้วยแม้ว่าฝ่าบาทจะไม่ตรัสมาแต่ข้าก็จะเล่าให้ฝ่าบาทได้รับฟังอยู่ดี หลู่ทิงกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้ม โอ้ เช่นนั้นก็เล่าเรื่องที่ว่ามาให้ข้าฟังที อ๋องซ่งกล่าวออกมาด้วยดวงตาที่เป็นประกายอยากรู้อยากเห็นเขารู้ดีว่าหลู่ทิงนั้นเป็นที่ปรึกษาที่มีความสามารถในการเล่าเรื่องราวต่างๆได้อย่างน่าสนใจ ฝ่าบาททรงรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าลูกหลานของตระกูลหวังและตระกูลเหยา มีความบาดหมางต่อกันภายในโรงเตี๊ยมกระเรียนไพศาลหลู่ทิงกล่าวพลางหัวเราะเบาๆข้ารู้เรื่องนี้แล้วแต่ข้าอยากรู้รายละเอียดของสิ่งที่เกิดขึ้นอย่าบอกว่าพวกเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ที่ปรึกษาหลู่กำลังจะเล่าออกมา อ๋องซ่งกล่าวถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นแต่เดิมแล้วเขาตั้งใจตามหลู่ทิงมาเพื่อสอบถามเกี่ยวเรื่องของเหยากวงยี่และหวังหยาน แต่เมื่อได้ยินหลู่ทิงกล่าวถึงลูกหลานของตระกูลหวังและตระกูลเหยามันก็ทำให้เขาลืมจุดประสงค์แรกของเขาไปทันที หลู่ทิงไม่ได้ปิดบังสิ่งใดแม้แต่นิดเดียวขณะที่เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดออกมาเขากล่าวทุกสิ่งที่ได้ยินมาจากผู้คนด้านนอกโรงเตี๊ยมกระเรียนไพศาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสนทนาระหว่างหวังชงและเป้าส่วน เขาได้กล่าวออกมาอย่างละเอียดครบถ้วนในทางกลับกันเขากลับบอกปัดเรื่องที่อ๋องซ่งเป็นกังวลสำหรับหวังหยานออกไปแต่เดิมแล้วอ๋องซ่งสนใจเรื่องนี้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นและรับฟังเพื่อคั่นเวลาเท่านั้นแต่หลังจากได้ฟังคำกล่าวต่างๆจากหลู่ทิงมันก็ทำให้เขาหลอมรวมไปกับเรื่องราวโดยไม่รู้ตัว หมายความว่าเป้าส่วนทรยศข้าและไปเข้าพวกกับอ๋องฉีงั้นหรือ ใบหน้าของอ๋องซ่งมืดมนอย่างมาก เขาตั้งใจจะกล่าวถามถึงเรื่องของหวังหยานแต่กลับพบว่าเป้าส่วนทรยศต่อตนเองไม่ต้องสงสัยเลยว่าอ๋องซ่งจะโกรธแค้นมากเพียงใด ฮึฮึ จริงแล้วฝ่าบาทไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเป้าส่วนมากเกินไปนักเป้าส่วนไม่ใช่คนแรกและไม่ใช่คนสุดท้ายที่ทรยศฝ่าบาทหลู่ทิ้งกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้มบางเขาไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อนเช่นเดียวกับอ๋องซ่ง ยามเมื่อผลไม้ร่วงหล่นจากต้น ผลของมันย่อมแตกออกมันย่อมเป็นเรื่องยากที่จะรักษามันให้กลับมาดังเดิม ในทางกลับกันคนที่ยังยินดีจะอยู่สุดท้ายแล้วเขาเหล่านั้นก็จะไม่จากไป ผู้ที่ต้องการเคียงข้างอ๋องฉีล้วนแล้วแต่เป็นภัยแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ที่นี่ก็ตามเช่นนั้น แล้วเหตุใดจึงไม่ปล่อยให้พวกเขาไปเป็นดั่งที่คุณชายสามแห่งตระกูลหวังได้กล่าวไว้ผู้ที่หัวเราะเป็นคนสุดท้ายคือผู้ชนะการแข่งขันยังไม่ถึงจุดสิ้นสุดเหตุใดท่านอ๋องซ่งถึงได้ทอดถอนใจเช่นนี้เล่า นี่เป็นสิ่งที่ข้าต้องการจะบอกกล่าวแก่ท่านอ๋องถึงการเดินทางของข้าในครั้งนี้ แม้ว่าท่านจะมีข้ารับใช้มากมายอยู่เคียงข้าง แต่ในมุมมองของข้าแล้วประสบการณ์ของพวกเขามิอาจเทียบได้กับเด็กหนุ่มอายุเพียงสิบห้าปีหวังชงผู้นี้ได้ หลังจากได้ยินคำกล่าวของหลู่ทิงเช่นนี้อ๋องซ่ง ก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาเบาๆแม้แต่ผู้ตรวจการอาวุโสที่มีใบหน้าถมมึงถึงตั้งแต่แรกก็ยังแสดงความผ่อนคลายออกมาให้เห็น พวกเขาต่างรู้สึกชื่นชมในตัวของเด็กหนุ่มที่ไม่เคยได้พบมาก่อนอย่างกระทันหัน ผู้ที่หัวเราะเป็นคนสุดท้ายคือผู้ชนะงั้นหรือพูดได้ดี จริงสิที่ปรึกษาลู่หากท่านกล่าวว่าแม้แต่เป้าส่วนและคนอื่นก็ไม่อาจเทียบได้กับคุณชายสามแห่งตระกูลหวังเช่นนี้หวังหยานนับว่ามีบุตรชายที่ประเสริฐแล้ว อ๋องซ่งหัวเราะออกมาเบาๆแม้ว่าเขาจะยังไม่เคยพบกับเด็กหนุ่มอายุเพียงสิบห้าปีคนนี้ก็ตามแต่เขาก็มีความประทับใจในตัวของเด็กหนุ่มคนนี้ขึ้นมาอย่างมาก ภายใต้สถานการณ์คนที่เหล่าข้ารับใช้จำนวนมากกำลังคิดคดทรยศต่อเขาเช่นนี้ดูเหมือนว่าคำกล่าวจากเด็กหนุ่มผู้นี้จะสามารถบรรเทาความหดหู่ของเขาลงได้ไม่น้อยทีเดียวหลู่ทิงยืนขึ้นพลางถอนหายใจออกมาด้วยความผ่อนคลายหลังจากที่เห็นรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของอ๋องซ่ง หลังจากรับใช้อ๋องซ่งมาหลายปีเขารู้ดีว่าสถานการณ์เช่นนี้เป็นเรื่องยากที่นายเหนือหัวของเขาจะก้าวผ่านไปได้แต่เขาก็หวังจริงๆว่าท่านอ๋องของเขาจะสามารถก้าวผ่านความยากลำบากนี้ไปได้ในที่สุด ฮือฮือพูดถึงบุตรชายคนที่สามของตระกูลหวังมาสักขนาดนี้ท่านมีความประทับใจต่อเขาใช่หรือไม่ อ๋องซ่งกล่าวถามไปยังหลู่ทิงพลางหัวเราะออกมาเบาๆเป็นเช่นนั้นฝ่าบาท หลู่ทิงไม่ได้หลีกเลี่ยงการแสดงออกของเขา แต่กล่าวรับออกมาอย่างตรงไปตรงมา เป็นเรื่องยากที่จะหาคนในวัยเดียวกับหวังชงที่มีวิสัยทัศน์และความรอบรู้เช่นเขา หากให้เวลาเขาอีกสักหน่อยในอนาคตความเป็นไปได้ที่เขาจะสร้างขึ้นนั้นไม่อาจประมาณได้ หากพิจารณาจากความสัมพันธ์ของราชวงศ์ซ่งต่อตระกูลหวังแล้วนั้นด้วยพรสวรรค์เช่นนี้เกรงว่าในอนาคตฝ่าบาทจะมีกำลังสำคัญคอยเกื้อหนุนนี่มันไม่ใช่สิ่งที่น่ายินดีหรอกหรือ ที่ปรึกษาหลู่ท่านจะไม่ประเมินบุตรคนที่สามจากตระกูลหวังผู้นี้สูงเกินไปหน่อยหรือ อ๋องซ่งขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อย เขาประหลาดใจต่อท่าทีของหลู่ทิงอยู่มาก ฝ่าบาท การที่หวังชงสามารถมองการกระทำของเป้าซวนออกเช่นนี้ก็หมายถึงความหลักแหลมของเขามากแล้ว การจะหาบุคคลที่มีพรสวรรค์เช่นนี้ก็ยังเป็นเรื่องยากแม้ว่าจะเฟ้นหาภายในเมืองหลวงก็ตามยิ่งไปกว่านั้นหากข้าคิดไม่ผิดแม้ว่าจะไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นเขาก็คงสงสัยในตัวของเป้าซวนอยู่ก่อนแล้ว หลู่ทิงกล่าว ยังมีเรื่องอื่นแอบแฝงงั้นหรือ อ๋องซ่งขมวดคิ้วขึ้นด้วยความสับสน แม้ว่าจะเหมือนสองพี่น้องตระกูลหวังทำลายการนัดพบระหว่างเหยากวงยี่และหวังหยานโดยบังเอิญจากเรื่องของหมาโจก็ตามแต่ข้ารู้สึกว่าเรื่องนี้มีบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น หลู่ทิงลังเลชั่วครู่ก่อนจะกล่าวออกมาในที่สุด อะไรนะ อ๋องซ่งตกตะลึงอย่างมาก แม้แต่ผู้ตรวจการอาวุโสที่ยืนอยู่ด้านข้างก็ยังขมวดคิ้วแน่นด้วยความตื่นตระหนกแม้ว่าหลู่ทิงจะไม่ได้กล่าวออกมาอย่างชัดเจนก็ตาม แต่หากว่าสองพี่น้องตระกูลหวังทำลายการนัดพบครั้งนี้ด้วยความจงใจแต่แรก เหตุผลทั้งหมดจะแตกต่างกันไปโดยสมบูรณ์หากว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงการประเมินของหลู่ทิงไม่เพียงแต่ไม่สูงเกินไปเท่านั้นแต่ยังได้เกินไปด้วยซ้ำ ท่านที่ปรึกษาทำไมท่านถึงคิดเช่นนั้น อ๋องซ่งยืนขึ้นพร้อมกับกล่าวถามออกมาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดตั้งแต่ต้นที่หลู่ทิงกล่าวเรื่องนี้ออกมา เขามองว่ามันเป็นการทะเลาะกันระหว่างเด็กๆเท่านั้นแต่ทว่าในตอนนี้มันกลับต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา